ว้าว ซุปตา
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่
ครับ
สาม ของรายการนะคะว้าวซุปตาโหต้องบอกว่าวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ
ครับ ผมตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อเตรียมตัวรอนางเอกคนนี้เป็นขวัญใจของผมนะครับ
ทำไมคะพี่ อือหือ ใช่ค่ะเพราะว่าเรียกได้ว่า
เจอแต่อ้อนแต่ออกนะครับ
จริงเหรอ
ปลื้มน้องเขามาก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> อย่าถามเรื่องอายุสิครับผม
ทำไมคะพี่ก็บอกว่าปลื้มตั้งแต่อ้อนแต่ออกไง
เขารู้หมดเลยเขารู้หมดเลย
นะคะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับน้องเอสเธอร์
ครับผม
สุปรีย์ลีลาค่ะ
ครั
มาแล้วนะ
บ
สวัสดีค่ะ
คะโ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
หสวยมากๆ
ับ
ขอบคุณค่
เลยนะคะ
ครับผมอ่ะขออนุญาตครับขอ
ะ
ก้าค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องเอสเธอร์มาก
อนุญาตขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลยนะคะที่มาเป็นเกียรติกับรายการของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ครับ
ถามความรู้สึกบ้าง
ค่ะ
คือเอสเธอร์ทุกวันนี้อายุเท่าไหร่มีคนอยากอยากรู้
บอกไหม
<laughs> บอกสิคะยี่สิบแล้วค่ะ
ยี่สิบแล้วนะคะ
ยี่สิบแล้ว
เขากล้าบอกว่าเขายี่สิบอยู่ไงถ้ามาถามเรา
อ่าทำไมคะไม่บอก
ถ้ามาถามผมผมก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะอายุเนี่ย
อ่า
นะครับ
อ๋อ
ที่ต้องถามอายุเพราะว่าอะไรคะคุณผู้ชมคือหลายคนเนี่ยติดตามผลงานของน้องเอสเธอร์มาโดยตลอดนะคะแล้วก็บอกว่าเอ่อเล่นได้หลายบทบาทมาก
ครับ
ค่ะ
ทั้งแบบล่าสุดเนี่ยนะคะที่ทุกคนเนี่ยจดจำน้องมากๆเลยก็คือเล่นเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะตอนคุณชายรณพีแล้วก็เล่นเป็นหม่อมหลวงวิไลรำ
ครับ
วิไลลำพาใช่
พา
อือฮึ
ใช่แล้วคือเหมือนตอนนี้ก็กำลังมีอีกเรื่องหนึ่งที่
ค่ะ
on อยู่นั่นก็คือครีบนี้หัวใจมีเธอ
ค่ะ
ครับ
ทางช่องสามอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าหลายคนเนี่ยสงสัยมากว่า
ค่ะ
ทำไมเอสเธอร์แบบดึง character ของตัวละครแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยได้แบบชัดเจนมาก
ชัดเจนชัดเจน ครับมีคลิปมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
จริงเหรอคะ
เออมีเคล็ดลับ
ครับช่วย
จริง
ยังไงบ้าง
เผยมาสักนิดหนึ่ง
จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเคล็ดลับนะคะพี่ปอ
ครับ
แต่ว่าก็คือเหมือนแบบว่า
ค่ะ
อ่า
ไม่เอานะลูกอย่าอมไว้นะลูกต้องคายบ้างนะให้คนอื่นเขาได้รับรู้บ้าง
แม่แล้วก็เคยเรียนด้วยกันหนูเคยเรียนกับพี่ป๊อกด้ว
<laughs>
พี่ป๊อกเป็นปู่เลยใช่ป่ะ
ย ไม่
เรียน acting พร้อมคลาสเดียวกัน
ใช
อือฮึ
ครับผม
่
แล้ว
ก็พื้นฐานเลยค่ะคือเหมือนเราก็ทำความเข้าใจกับบท
ยังไงคะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็เหมือน ก็เข้าใจกับบทเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
ทำกันบ้านหนักขึ้นไหมเวลาเล่นละครแต่ละเรื่อง
ก็อาจจะหนักขึ้นโดยที่ว่าเราแรกๆเราอาจจะยังแบบแบบว่าจับจุดไม่ได้แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราถ่ายไปประมาณสักสองคิวสามคิวเราก็เริ่มแบบเอ๊ะจับได้แล้วว่าตัวละครนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อือฮึ อืม
อืม
ก็แบบใส่ใจในเรื่องของบทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ครับผมตอนนี้คนรู้จักเยอะมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปเยอะไปไหม
นะคะ คือ
คะ
เยอะไหม
เยอะไหมเหรอคะ
อืม
ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ
งานเยอะขึ้นแน่นอน
งานเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
อืม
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 คือพอเราแบบลุ้นกับเอสเธอร์เหมือนกันนะคือวันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยคือน้องเนี่ยผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ได้รับโอกาสให้เล่นเป็นนางเอกอย่างเต็มตัวคือก่อนหน้านี้มีแต่คนเชียร์เอสเธอร์เอสเธอร์มากเลยทุกคนมองว่าเอสเธอร์เนี่ยคือเล่นได้ทุกบทเลย
ครับ ครับ ครับ
ให้โชว์นิดนึงได้ไหมสมมติพี่บอกว่าอ่ะพี่แบบเล่นแบบเป็นวิไลลำพาคือตอนนี้ตอนนี้คลิปนี้หัวใจมีเธอเนี่ยคือคุณเล่นเป็นอีก
อ๋อ
เป็น
ใช
บทหนึ่ง
น่ารัก
เอ่
เป็นน่ารัก
สวยๆใสๆใช่ไหม
อน่ารักใสๆพอเป็น
ใสๆใช่ค่ะ
คือจริงๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงครับน่ารักใสๆตามสไตล์
วิไลลำพาเป็นไง เออใช่เพราะ
ถ้าเป็นวิไลลำพา
เออวิไลลำพา
หนึ่งหนึ่งบทที่จำติดแล้วรู้สึกว่า พูดออกไปแล้วคนจะต้องแบบอื้อหือนี่แหละวิไลลำพาเนี่ย
จริงเหรอ เหรอ
สักนิดหนึ่งสักประโยค
จริงๆแล้วตัววิไลลำพาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แบบว่าร้ายออกมาแบบชัดเจนก็จะเป็นคนที่แบบว่าร้ายแต่แบบว่าเก็บกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
ครับ อืม
แนวแบบว่าสมมติอ่าสมมติฉากหนึ่งฉากที่อ่าเราเหมือนไปหาเพียงขวานในเรื่องนางเอก
อือหือ
ครับ
ชื่อเพียงขวานแล้วก็ถามว่าแบบ
อือฮึ
อ่า ทำแบบนี้ได้ยังไงเพียงขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะอื
อือหือ
อื
อืมอ่ะ
ม
ม
สักช็อตสักช็อตค่ะ
สักช็อตใช่ไหมคะ
สักช็อตเลยค่ะ
ครับ
งั้นสักช็อตนะคะเดี๋ยว
ขออนุญาต
นู้น
คนนึง
ถอย
เลยค่ะ
ก่อนนะคะ
ขออนุญาต
ทางนู้น
อ่าไหน
ถอยสักหนึ่ง
เลยค่ะ
อันนี้
ก้าว
ทางนู้นเลยนะคะค่ะ
ทางนี้ทางนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะอ่า
ห้าสี่สามสอง action
ทำแบบนี้ได้ยังไงเพียงขวัญ ฉันไว้ใจเธอแล้วนะแต่ทำไมเธอทำแบบนี้ก็อะไรประมาณเนี้ยค่ะเล่น
นี่ถ้าต่ออีกประโยคนี้น้ำตาไหลเลยเนี่ยฟังจาก
อายเลยค่ะเนี่ย
inner มาแล้วมาแล้ว inner มาแล้ว
ใช่คือแบบ คือมองน้องไงไม่นึกว่าน้องจะเล่นได้ขนาดนี้นะตอนนั้นคนก็จะอินกับเขามาอ่ะแล้วตอนนี้บ้างคลิปนี้หัวใจมีเธอ
ครับ ครับ feedback เป็นไงบ้างครับเอสเธอร์
อัน ดีค่ะน้องเด็กๆชอบดูมากเลยเป็นละครเหมือนแบบเพื่อเยาวชนน่ารักใสๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม นี่ตั้งแบบ นางเงือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะลองเลยลอง
ใช่ ใช่ค่ะอืม ในเรื่องก็จะเป็นวารินวารินก็จะแบบว่าอาจะชอบพระเอกก็ชื่อชนก็บอกว่าเอ๊ะชนไปไหนหรอชนจะไปหามีนาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื
อืมก็ไม่ได้
มคำพูดเป็นประเป็นประมาณนี้เลย
อืมประมาณนี้เลยก็จะเป็นเหมือนตัวเราใกล้ๆตัวเองค่ะ
ใกล้ๆตัวเอง
เอสเธอ
อืม
อืม
ร์ลูกถามถึงวันนี้เนี่ยกับแบบอาอายุ
ค่ะ
ยี่สิบ แล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยได้เป็นนางเอกแล้วเห็นแอบติดตามข่าวอยู่นะเขาบอกว่าเป็นเรื่องเล่และตีใช่ไหมคะเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างในบท
อ่า
character เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะก็เล่นละตีค่ะเป็นอ่าร่วมงานกับทาง Exact เป็นครั้งแรกก็ในเรื่องก็จะเป็นผู้หญิงที่ชื่อเคทเคทจะเป็นที่แบบว่าเออมีพ่อที่ติดการพนันแล้วก็ติดหนี้สามสิบสองล้านก็เลยจำเป็นต้องเอาลูกเนี่ยไปขัดดอก
อือหือ อือหือ ค่ะ อ
อืม
เราก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในครอบครัวของสุทธการไป
ืม
ครับ
เหมือนไปใช้หนี้เพื่อที่จะ
อืม
อืม
มีทายาทให้สุทธการเพราะว่าด้วยตัวสุทธการเนี่ยเขามันไม่มีทายาทที่จะสืบสกุลต่ออะไรอย่างนี้
เป็นผู้หญิงขัดดอกนั่นเอง
ใช
เอาประนะ
นะครับในเรื่องเนี่ยครับผม
่ค่ะ
พี่นะ คือถามเอสเธอร์นิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ณวันนี้แล้วเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยเอสเธอร์เนี่ยหมดสัญญากับทางช่องสามไปแล้วแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พี่อยากให้แบบเอสเธอร์พูดถึงในแต่ละวันที่ผ่านผ่านผ่านไปของเอสเธอร์กว่าที่จะมาเป็นแบบเอสเธอร์นะเป็นนางเอกในวันนี้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เหมือนเริ่มเข้ามาทำงานในวงการในด้านของโฆษณาก่อน
ครับ
อือฮึ
ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามด้วยที่ให้โอกาสให้เราได้
ค่ะ
เริ่มเล่นละคร
อือ
อือฮึ
ใช่ค่ะก็ให้แต่บทที่ดีตลอดมาเลยใช่ฝึกทักษะในการแสดงของตัวเองแล้วก็มีเรียนการแสดงกับทางช่องสามช่องช่องสามด้วย
ฮึ แล้วก็ฝึกทักษะด้วยอือฮึ
ครับผม
อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอเหมือนแบบว่าเราอ่าครบสาม สามปีหนูเซ็นสัญญาสามปีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เซ็นสัญญาต่อแต่ว่าเราก็มาเป็นอิสระก็เลยได้มีโอกาสร่วมงานกับอีกหลายๆที่
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อีกหลายๆคนอีกหลายๆ ที่ที่เห็นว่าเห็นถึงความสามารถของเราแล้วก็ให้เราได้มีโอกาสไปร่วมงานด้วยค่ะใช่
อืม อ๋ออย่างของ Exact นี่ก็ฟอร์มยักษ์นะพี่บอยนะพี่บอยถกลเกียรติเรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันอืม
อืม ค่ะอืม
ครับผมน้องเอสเธอร์มาพูดในรายการขนาดนี้แล้วอยากจะฝากอะไรให้แฟนๆติดตามรายการหน่อยไหมครับหรือว่าติดตามผลงานตัวเองหน่อยไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็อ่าฝากติดตามด้วยนะคะละครของตัวเองแล้วกัน <laughs> ฝากละครค่ะอ่าละครเล่นละตีนะคะตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็ยังไงฝากติดตามชมด้วยละกันค่ะ
ครับ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณน้องเอสเธอร์มากๆเลยพี่คะพี่ทำอะไรคะ
อืม
ไหนๆน้องเอสเธอร์ก็มาในรายการแล้วครับจะมีของที่ระลึกมอบให้น้องเอส
โอ้
โอ๊ยตายละ
เธอร์สักเล็กน้อยนะครับก็เป็นความรักและความหวังดีจากพี่นะครับ
โอ้
โอ
มอบให้น้องเอสเธอร์ครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ครับผม
ใช่
นะคะ
มีตุ๊กตาด้วยนะครับเก็บไว้
นะคะใช่ค่ะก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทุกครั้งที่มองนะครับเรา
ตุ๊กตาจาก Teddy House ด้วย
มองคิดถึงพี่ด้วยนะครับน้องเอสเธอร์ครับขอบคุณมากครับผม
ได้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นตุ๊กตาจาก Teddy House นะคะมอบให้น้องเอสเธอร์แล้วก็เป็นดอกไม้นะคะจาก
ครับผม
The ร้าน The Fairy Rose นะคะมอบให้กับน้องเอสเธอร์วันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณเอสเธอร์นะคะที่มาร่วม
ครับผม พูดคุยในรายการ
ออกรายการแล้วก็พูดคุยกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทุกๆคนนะคะ Wow บันเทิงก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องเอสเธอร์แล้วก็คอยติดตามผลงานดีๆของเอสเธอร์ต่อไปมีอะไรอยากฝากถึงแฟนคลับของเอสเธอร์บ้างหรือเปล่า
ค่ะก็ฝากขอบคุณนะคะที่คอยเชียร์ค่ะติดตามผลงานเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณน้องเอสเธอร์มากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะ Wow บันเทิงนะคะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Wow บันเทิง